ความลับของเศรษฐีระดับโลกที่เขาทำกันทุกเช้าคืออะไร ไม่ใช่เรื่องเงิน แต่มันคือเรื่องของเวลาและโฟกัสครับ คนส่วนใหญ่อ่านข่าวดูโซเชียลตั้งแต่ตื่น สิ่งที่คุณเห็นคืออะไรครับ ข้อมูลขยะ ปัญหาของคนอื่น หรือเรื่องดราม่าที่ไม่เกี่ยวกับชีวิตคุณเลย พอเริ่มงานสมองก็ล้าแล้วถูกไหมครับ แต่เศรษฐีไม่ทำแบบนั้น นิสัยเดียวที่ผมอยากให้คุณจำและทำตาม คือการบริหารเวลาทองคำหรือ Golden Hour ในตอนเช้า ทันทีที่ตื่น สิ่งที่พวกเขาทำคือ ลงมือทำงานที่สำคัญที่สุด ภาษาอังกฤษเรียกว่า most important task หรือเรียกสั้นๆว่า MIT ที่จะสร้างการเติบโตให้กับชีวิตหรือธุรกิจของเขา ก่อนโลกจะเข้ามาขัดจังหวะ มันคือการสร้างไม่ใช่การตอบสนอง ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าคุณเป็นนักลงทุน งาน MIT ของคุณคืออะไร อาจจะเป็นการวิเคราะห์พอร์ตหุ้นหรือตลาดใหม่ๆ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ งาน MIT คือการวางแผนกลยุทธ์สำคัญ หรือถ้าคุณเป็นพนักงานประจำ มันคือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่จะเพิ่มมูลค่าให้ตัวคุณ เราไม่ควรเช็คอีเมล ตอบไลน์ ดูข่าว หรือไถฟีดใด ๆ ในช่วงเวลานี้ เราควรเลือกที่จะลงทุนในตัวเอง ก่อนที่จะไปลงทุนในเรื่องของคนอื่นครับ เวลาหนึ่งชั่วโมงเงียบๆที่ไม่มีใครกวน มันคือช่วงที่คุณมีพลังงานและสมาธิสูงสุด ถ้าคุณทำสิ่งนี้สำเร็จตั้งแต่เช้า คุณจะรู้สึกว่าวันนี้ฉันสำเร็จแล้วตั้งแต่ก่อน แปดโมงเช้าด้วยซ้ำ และชัยชนะเล็กๆ นี่แหละ ที่สะสมไปสู่ความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่ ถ้าอยากให้เงินทำงานแทนคุณ คุณต้องเริ่มต้นจากการทำให้ตัวคุณเองฉลาดขึ้น และมีค่ามากขึ้นก่อน ตอนนี้คุณรู้ความลับของคนรวยแล้ว คุณจะเลือกใช้เวลาทองคำตอนเช้าของคุณเพื่อสร้างหรือตอบสนองครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อย และอย่าลืมกดติดตาม The ShortKey สาระดีๆ ที่จะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาส
The ShortKey สาระดีดีที่เปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาส